ขอต้อนรับเข้าสู่ where to run นะครับ วันนี้ก็ผมแอดมินเต้ยกับแอดมินพัทนะครับ เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อดังที่ขอนแก่นฮะ
ครับ
ชื่อว่ามิติ เป็นหนึ่งในร้านกาแฟที่มี landscape สวยที่สุดในจังหวัดขอนแก่น
สุด
ต้องมาฮะ ใครมาขอนแก่นไม่ได้มามิตินี่ถือว่าพลาด
ๆ โอเค มาซะ
อ่ามาซะ
แล้วบอกว่าดูมาจาก
จะได้รู้
where to run
เออ ก็ไม่ได้อะไร
ได้อะไร <laughs> ไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไร ก็คุณก็ต้องซื้อเหมือนเดิม
ก็ซื้อเหมือนเดิม โอเค
วันนี้เรามีประเด็นก็คือเราจะมารีวิว หลายครั้งแล้วก็รีวิวเรื่องรองเท้าอะไรไปแล้ว
อ่า
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะมารีวิวเสื้อผ้าอัปเดตนิดนึงว่าตอนนี้เราใส่ชุดอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือแบรนด์ก็ส่งมาให้เราเยอะ
อืม อืม
และเราก็ซื้อใช้เองเยอะเหมือนกัน
ใช่ ก็เสียเงินไปกับเรื่องนี้ตลอดตลอดชีวิตเลย
อ่าก็ก็ก็แก๊กๆจะมาดูกันเลยว่าของแต่ละคนมีอะไรบ้าง
โอเคครับ
ปกติคุณใส่อะไรยังไงบ้าง
คือก็บอกตรงจานว่า ถ้าเกิดว่าเป็นการแข่งขันเวลาไปร่วมงานอะไรนะ มักจะใส่ตัวเดิมๆ
อืม ใช่ไหม
เพราะว่าเราก็มั่นใจกับตัวไหน เราก็อยากจะใส่ตัวนั้น
อืม อืม
ถ้าเกิดตัวไหนแบบมันมีอะไรเอะใจนิดหน่อยอ่ะไม่อยากใส่ในวันที่สำคัญเออใส่ซ้อมอะไรไม่มีปัญหา
คำถามคือซีเรียสไหมกับเรื่องของคุณภาพหรือว่าราคา
ถ้าเป็นคนรวยก็จะพูดว่าไม่ซีเรียส
อ่าโอเค
นึกออกไหมคือส่วนใหญ่แล้วซีเรียสว่ารูปมันจะออกมาสวยหรือไม่อ่ะอันนี้คือข้อหนึ่ง
อ่า อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ
ใช่ ข้อที่สองของผมคือ
อืม
performance สำหรับผมเชื่อว่าชุดที่ดีวิ่งไปเนี่ยต้องไม่คำนึงถึงชุดเลยต้องลืมไปเลย
ถูกต้อง
คือถ้าไปติดโอ้โหตรงนี้ไม่ได้ไม่ใช่ละ
อันนี้เห็นด้วยนะ
เออ
เพราะว่าสมัยที่เริ่มวิ่งแรกๆ
เออ อืม
ก็ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้แคร์อะไรเรื่องพวกนี้หรอก
ใช่
เพราะว่าเราก็ใส่ตามยถากรรม
อ่าเออยถากรรม <laughs> ตามยถากรรม
<laughs> แต่พอเราแบบมาเรื่อยๆเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยรูปต้องถ่ายว่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของงานเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่อาจารย์
เรื่อง performance ก็ต้องได้
ใช่คือต้องไม่น่าเกลียด
อ่า ต้องไม่น่าเกลียด
ใช่
เออ เพราะว่ามันมีหลายชุดนี่ใส่แล้วก็รู้สึกนะว่ามันมันไม่ได้ว่ะ
ใช่ครับทดสอบทดสอบเดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์ ซี อี โอ ดูครับว่าถ้าเป็นพวกเสื้อวิ่งเนี่ย ซี อี โอ ใส่แบบไหนชอบแบบไหน
อันนึงคือต้องเป็นเสื้อกล้ามแขนกุดอะไรเงี้ย มันก็จะคล่องตัวก็คือแบบนี้ไง
ต้องเป็นเครื่องกล้าม
ก็คือแบบเนี้ยก็คือเสื้อกล้าม
อ๋ออย่างนี้เขาเรียก
ก็ต้องผ้าบางๆหมายถึงใส่วิ่งอะเนาะให้ง่าย
บาง
ๆ แบบผ้าบางๆเบาๆอะไรเงี้ย
ต้องเบา
ใช่แบบนี้ไงแบบนี้ก็แค่นี้แล้วก็สวยแต่สวยสวยมันก็คือแบบ
แล้วก็สวย
subjective แบบมันสวย
ข้อไหนสำคัญสุด
มันสวยของเรา
ข้อไหนสำคัญสุดบางเบาสวยใส่สบายอันไหนสำคัญที่สุด
ใส่สบาย
ความสวยล่ะ
ก็อันดับสอง
ประสิทธิภาพประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพคืออะไรล่ะ
เอาแบบวิ่งใส่แล้วมันเร็วขึ้น
เอามันไม่มีเร็วขึ้นอยู่แล้วมันมันมันเป็นเรื่องของอย่างอื่นปะ
อ่าโอเคโอเค
มันมันเสื้อมันไม่ได้ทำให้เร็วขึ้นอยู่แล้วปะ
ไม่แต่ความเชื่อของนักกีฬามัน
ก็ฉันไม่ได้เชื่อไง
อ่าโอเคโอเคกับคนที่
ก็แค่แบบคือใส่สบายมันก็โอเคแล้วอะไรอย่างงี้ไง
เออ เข้าใจเข้าใจ
มันไม่ได้ทำให้เราเร็วขึ้น
แต่นั่นเป็นความคิดเห็นของคนที่ไม่ได้ใส่แข่งขันไง
เอาใช่ไง
ถูก
ก็แกถามฉันไง
ใช่ถูกผมจะมาถามพี่โมดนะฮะนี่คือนักวิ่งขาแรงนะฮะ
เออ
พี่มดถามหน่อยว่าพวกเสื้อวิ่งเนี่ยมองอะไรเป็นอันดับแรกในการเลือกใส่สมมติ
อ่า ดีไซน์ครับ
ดีไซน์เอาความสวยก่อน
ใช่ ใช่ความสวยก่อนครับ
เอาความสวยก่อน
ถูกต้องครับ
ไม่แล้วประสิทธิภาพเอาไหมใส่แล้วมันแบบวิ่งดีว่ะอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยได้วิ่งเร็วๆนานๆขนาดนั้นว่ะ
ต้องรูปสวยไว้ก่อน
เออไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าแบบมันต่างกันมาก
อ่าอ่า
เพราะเดี๋ยวนี้ผ้าวิ่งมันมันข้ามมา gen หนึ่งละมันจะมี gen gen ก่อนๆที่มันไม่ได้เลยนะ
อ่าแกงอ่อนที่มันหนาๆ
อ่ะ ที่คือเออไอพวกนั้นอะไม่ได้เลยแต่ผ้าวิ่ง
หน่อยแล้วไม่โอ อ่าอ่า
gen เนี้ยมันดีหมดละเออ
อ่าอ่าอ่าแบบพวกอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพวกพวกแพงๆอ่ะอ่าพี่มดบอกว่าดูดีไว้ก่อน
เออมันดีหมดแล้ว ต่าง ใช่ดูดีไว้ก่อนครับ
เห็นไหมผมบอกแล้วนักกีฬามันต้องเอาเรื่องดูดีไว้ก่อน
เอาเรื่องดูดีไว้ก่อนยกตัวอย่างเช่น
อ่
เนี่ยโอ้ย
อะไรอะไรอย่าง
าโอเค
where to run
เอออะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย ถามนักวิ่งคนต่อไปครับเอาเรื่องอะไรมาก่อนเรื่องแบบความสวยงามประสิทธิภาพ
สวยงามค่ะ
สวยงามไว้ก่อน คือความสบายนี่ไม่ไม่สน ใส่แล้วคันก็ไม่สน
อดทนค่ะสวยก็พอค่ะ
อดทน สวยก็พอแสดงว่านักวิ่งทุกคนเห็นเหมือนกันนะฮะว่าว่าต้องดูดีไว้ก่อนทางนี้แหละคิดว่าเขาจะคิดเหมือนเราไหม
ใส่ตามครับ
ใส่ตามเราเรามีหน้าที่แค่ใส่ตามเฉยๆเอาเลือกก็ไม่ได้เหรอ
เราไม่มีหน้าที่เลือกครับ ใช่ครับเราเลือกไม่ได้
โอ้โหเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่าหนูคิดมาดีแล้วไงคะพี่พัด
อ่าคิดมาดีแล้ว
ไม่งั้นผมก็จะใส่เสื้อตามแบบเสื้อเสื้องาน
คือถ้าวันไหนไปวิ่งด้วยกันรูปมันออกมาด้วยกันจะมาใส่ขัดแย้งอย่างนี้ไม่โอเค
ใช่ค่ะ
โอ้โห
จริงสวยงามมาก่อนแต่ว่าถ้าถ้ามันระบายอากาศดีอ่ะก็คือดีค่ะแต่ว่าสวยงามก็คือไปเลือกแบบแบรนด์ที่เป็นเสื้อผ้า
อืมอืม
นักวิ่งอยู่แล้ว
สรุปก็คือถ้าเป็นนักวิ่งผัวเมียให้เมียเลือกแล้วทุกอย่างจะดีนะครับแค่นี้พอจบนะเยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวลองมาไล่กันดูว่าของใครมีอะไรบ้าง
อ่าอ่าอ่า
เริ่มมาจากราคาแบบถูกๆกันไหม
เอาแล้วแต่เลยหยิบลองหยิบมาดูผมก็เอามานิดหน่อยเอามานิดหน่อยอ่าเอามานิดหน่อย
หรือว่าคุณคุณมีของฟรีคุณก็ อ่าโอเค อันนี้น่าจะถูกสุดละที่ผมซื้อมา
ไอ้ kundai เปล่า
ใช่
kundai นี่ผมก็บอกเลยว่าเราจะเจอตามงานวิ่งทั่วไปเขาจะเอามาขายซึ่งราคามันจะร้อยเดียวก็มีเว้ยจาน
ใช่ นี่ร้อยบาท
kundai นี่ยังบอกว่ามันก็เป็นหนึ่งในตัวสบาย
เออ รู้สึกว่าจะเป็นยี่ห้อของคนขอนแก่นนะอันนี้ผมไม่รู้นะ
อ่าอ่าก็ไม่แน่ใจเนาะ
ก็ซื้อซื้อใช้เองนะครับหนึ่งร้อยบาทก็ต้องบอกว่าคุณภาพคุณภาพงานประกอบก็ตามราคานะ
อืม เอางี้ถ้าเทียบกับราคาที่เขาขายร้อยหนึ่งอ่ะมันคือโคตรดี
อ่า ก็คือดีมากแล้ว
ใช่อืม
เรื่องความสบายผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะผมรู้สึกว่าใส่ได้ดีเลย
อืม อืมผมมีแบบแบบ singlet อ่ะแบบแบบเสื้อกล้ามอ่ะ
อ่าเสื้อกล้าม
ดี
ดีใช่ไหม
ดีดีเลยแหละอืม
อ่าถ้าเกิดใครอยากดูนะฮะลองลองไป search ดูนะฮะ kundai
หรือใครใช้อันนี้ก็ช่วยเสริมๆกันมา
อ่า
อ่าเสริมๆกันมาอืม
ขายไม่แพงดีผ้าก็โอเค
ใช่อืม
คราวนี้พอเสื้อแบบราคาถูกเราวิ่งไปเรื่อยๆเราอยากจะอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเสื้อประมาณเสื้อลายกราฟิก ต่างๆ
อ่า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 
เช่นแบบนี้
อันนี้ก็ยังถูกอยู่
อันนี้ก็ถือว่า
อันนี้ชุปเปอร์ชุป
ชูปชุบ
เขา nox nox เขา featuring กันกับ
อ่า
อ่าชุปเปอร์ชุป
nox nox ก็คือบริษัทแว่นนะแว่นตา
แว่นแว่นแว่นน็อกน็อกอ่า
เขา collab กับชูปชุป
ใช่
ถามว่าคุณภาพโอเคไหม
อันนี้ก็จะบอกว่าถ้าใส่วิ่งผมคิดว่าผมยังไม่โอแต่ถ้าใส่ทั่วไปใส่ในชีวิตประจำวัน
อ่า ใส่ฟิตเนสออกกำลังกายทั่วไปโอเค
โอเค ได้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 
แต่ด้วยด้วยงานลักษณะนี้มันเป็นงาน collab เนาะ
อ่า
เรื่องดีไซน์เป็นเรื่องสำคัญมากกว่า performance
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ
ใช่
เออประมาณนี้
เอออันนี้มันจะสวยกว่าแต่ว่าเอาไปใส่วิ่งก็อาจจะไม่ไม่ไม่ถึงกับเอามาใส่แข่งขันนะเอออืม
สวยกว่า อ่าใช่ แล้วมันก็จะมีเสื้อที่แบบว่าทำเองขายเอง
อ่าทำเองขายเอง
แบบนี้อันนี้ของ ori cafe
เราจะเห็นเสื้อแบบนี้เยอะพอสมควรเช่นทีมวิ่งต่างๆทำ
ซึ่งเสื้อสไตล์พวกนี้เนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ประมาณสามถึงหกร้อยไหม
สามสี่ห้าหกร้อยเออประมาณนี้อืมอืมอืม
สามสี่ห้าหกร้อยไม่เกินนี้ นะครับคือข้อดีของเสื้อพวกนี้คือแน่นอนกราฟิกสวยงาม
ใช่
อ่าใครชอบแบรนด์ไหนใครชอบการดีไซน์แบบไหนก็เลือกกันไป
อ่าอ่าอ่า
เรื่อง performance เป็นไง
คือ
อืม
ถ้าเสื้อแบบแต่ละทีมทำออกมาขายหรือเพจต่างๆทำออกมาขายเหมือนเรานะอ่าเหมือน where to run อย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้เสื้อแบบเนี้ยคือก็ทีมก็จะทำกันเองไอ้พวกแบบนี้ผมมองว่าถ้าผ้าไปได้และทรงมันได้
อ่า อ่า อืม
มันก็มักจะโอเคแต่หลายๆครั้งที่หลายๆทีมที่เราก็ไปซื้อมาแล้วทำมาบางอันทรงมันแบบนึกออกไหมอาจารย์
อ่า อืม อืมอืมอืม
คือทุกอย่างโอเคนะแต่วิ่งวิ่งไปมันตรงนี้มันน่าจะลึกกว่านี้ตรงนี้ข้างหลังน่าจะเป็นอย่างนี้
ใช่
คือเรื่องทรงเนี่ยแหมมัน
ปัญหาสำคัญของเสื้อลักษณะเนี้ยคือเรื่อง fitting
เออเออเขาเรียก fitting เออโอเค
ใช่ fitting
fitting
คือบางทีมันจะไม่เป๊ะมันจะติดหลังบ้างติดนี่บ้างมันไม่ได้อ่า
เอออ่าอ่า อ่า fitting fitting อ่าอ่า
แต่ถ้าแบรนด์ไหนทำดีก็โอเคนะอย่างอย่างโอลินี่ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ โอริก็โห
นะออกมากี่เวอร์ชันแล้วก็ไม่รู้นะ
เยอะมากนะฮะโอริก็เอ้ยเราจะเห็นหมอมิยูชอบ
นะครับ อืม ใช่ใช่
หมอมิยูเขาจะชอบใส่แบรนด์นี้อ่า
ผ้านะฮะราคาประมาณนี้เนี่ยจะเริ่มมีการตัดเย็บแล้วก็ผ้าที่ดูโอเค
อืมอืม
นะจะเป็นผ้าแบบออกกำลังกายที่เป็นโปร่งๆเงี้ย
ใช่คือคือไอ้พวกอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าเวลาเขาไปทำมาเนี่ยสี่ห้าร้อยหกร้อยเนี่ยสังเกตดูเลยว่าผ้ามันจะคนละคนละแบบกันเว้ยอาจารย์ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอ่ะมันจะคนละแบบชิ้นหลังเนี่ยเขาให้มันระบายอากาศดีๆใช่ไหมส่วนชิ้นด้านหน้าเนี่ยอาจจะหนากว่าเดิมหน่อยอาจจะเอาง่ายมองไม่ทะลุ
อ่า อืม ใช่ อืม อืม อ่า
แล้วก็เวลาไปทำสีสันเนี่ยมันเห็นชัดเพราะถ้าเกิดว่าผ้ามันบางเกินไปบางทีสกรีนลงไปมันไม่ชัดสีมันจางๆเสื้อมันก็ดูไม่สวยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันก็แล้วแต่บริเวณชิ้นว่าชิ้นไหนเป็นยังไงการเย็บก็อ่ะ
ประมาณนี้
ก็ตามราคาเออตามราคา
<laughs> ก็ตามราคา เออ
มันก็เย็บตามราคาแต่ถามว่าโอเคไหมก็เป็นหนึ่งในเสื้อที่ดี
หนึ่งในเสื้อที่ดี
ใช่ใช่ใช่
สรุปง่ายๆคือราคาสามถึงหกร้อยเนี่ย
อ่า
ถ้า fitting ดี ก็ดี
ใช่คือเราตัดสินใจว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้ออ่ะจากลายของมันอยู่แล้ว
นะฮะ จากลายของมันถูกแล้วอย่างพวกเสื้อรุ่นเก่าๆของเราก็โอเคนะ
เออ อืมอืมเนี่ย
อย่าง Where to Run อ่ะเรามีรุ่นแรกนะฮะนี่ Where to Run รุ่นแรกนะ
เออ นี่รุ่นแรก
อ่าหลายคนไม่รู้ว่ามีรุ่นแรกด้วยนี่นี่คือรุ่นแรกนะครับ Limited Edition
<laughs> นี่รุ่นแรกซึ่งผ้ามันโคตรดีเลยนะ
อันนี้ collab กับไม่ใช่ collab ไปขอให้
<laughs> ไปขอผ้าเขา
ไปขอผ้าเขามาทำ
โทรไปบอกเขาว่า
เออ
ผ้าเนี้ยคุณมีไหม
อีโก้ใช่ป่ะอีโก้สปอร์ตอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นผ้านำเข้านะตอนนั้นแล้วเราก็ต้อง
ทำให้ทีมชาติอะไรอย่างนี้เออ
เออถือตอนนั้นเรามีพี่หมอจากทีมเซเนลนักไตรเขาให้ข้อมูลมาว่ามันมีเสื้อของทีมชาติรุ่นอะไรสักอย่างเนี่ยที่ดีมากแล้วแกตัวอย่างมาให้ดู
อ่า อืม
ผมเลยได้ถามร้านเขาปรากฏว่าเขาก็ต้องซื้อมาเป็นม้วนถือว่าดีนะผ้าดีนะ
อืม ดีคือจะบอกว่าเสื้อวิ่งเนี่ยราคากับประสิทธิภาพที่ได้มัน
ดีดีดี
จะบอกออกมาเป็น ยังไงอะ
ความสัมพันธ์นี้มัน
ความสัมพันธ์มันน้อยมาก
ยากเออยาก
ยากมากเออแต่ถามว่ามันมีความต่างไหมก็ต้องบอกว่ามีความต่างนะ
อืม อ่า
เอออย่างผมเนี่ยเคยใส่แพงที่สุดนะเสื้อวิ่งนะ
อืม
ประมาณ สี่พันห้าร้อย
แพงมากสี่พันห้าเสื้อวิ่งสี่พันห้า
เสื้อวิ่งเฉยๆนะแต่ว่ามันเป็นเสื้อวิ่งใส่เทรลไง
อ่า
มันจะมีฟังก์ชันทุกอย่างมีผ้าหลายชิ้น
อ่าเข้าใจอ่า
เออ
อืม
แต่อันเนี้ยเสื้อวิ่งปกติที่แพงที่สุดตอนนี้ที่ผมมีก็คือสองตัวนี้ฮะนี่คือ
อืม อ่าอ่าอ่าไออะไรนะอะไรนะชื่อมันเรียกว่าอะไรนะสไตเจนอ่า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 อันนี้
นี่คือ Steigen Steigen ไม่รู้สะกดถูกป่ะนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ฮะ Concept Speed
เออ นี่ อืม
cspd
เอ้ยอันนี้ก็สี่พันนะใช่ไหม
เออน่าจะสามพัน กว่า
คือโอ้โห
เออ
สุดๆอ่ะ
แล้วก็ cspd นะครับเป็นแบรนด์ของไทยนะ
อืม อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยก็คือระดับโลกอ่ะ
ก็ต้องยอมยอมจริง
อ่า
ยอมจริงผมมีตัวหนึ่งเหมือนกัน Concept Speed
อ่าเป็นไง
ของแต่อันนี้เป็นสีดำก็ถามว่าแพงไหมก็แพง
แพง
แต่ถามว่าแม่งดีไหม <laughs> ดีจริงๆ
คือต้องบอกว่าพอราคามันสูงเนี่ยคุณได้อะไรจากเสื้อพวกนี้
เออมันก็ดีจริงๆเอออ่ะ
คือเรื่องของงานประกอบงานประกอบเสื้อลักษณะเนี้ยมันจะเริ่มไม่ใช้การตัดเย็บละ
มันจำยังไงอาจารย์
มันจะเป็นงานกาวและเป็นงานเลเซอร์ซึ่งมันจะทำให้ผ้าออกมาเนี้ยบมากๆนะฮะ
อ่า อืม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 
ดูอย่างของไอตัวสไตเจนนะเนี่ยอย่างขอบตรงไหล่อย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
มันจะเนี้ยบกริบเลย
อืมเข้าใจ
ไม่มีขุยไม่มีร่องรอย
อ่า
แล้วเวลามันต่อผ้ากันอ่ะมันจะใช้งานกาวเว้ย
อืม
ถึงมันจะมีงานเย็บมันก็จะเย็บน้อยมากอย่างเงี้ย เออมันจะเย็บน้อยมากๆใช่
อืม ก็ไม่แทบไม่มีการเย็บกันเกิดขึ้นเลย
ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่าของ cspd เนี่ย
อ่า
เขาแทบจะไม่เย็บเลยด้วยซ้ำนะ
ไม่มีรอยเย็บเลย
มีก็มีนิดเดียวเหมือนกันนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกัน
เออ คือเขาเย็บแค่เย็บปิดนิดนึงอ่ะเย็บจบนิดนิดเดียวอ่ะเออที่เหลือมันคือไม่เห็นเลยอ่ะเอาง่ายๆก็คือเรื่องของแบบการวิ่งไปแล้วจะมาเสียดสีจะมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือลืมไปได้เลย
ใช่ เออ อืม ไม่มี
ไม่มี
ก็บอกเลยว่าเสื้อราคาอย่างเงี้ยแทบจะไม่รู้สึกอะไรเวลาวิ่งเลยเวลามันดึงน้ำออกจากตัวอันนี้ก็สำคัญ
สำคัญ
เพราะว่าวิ่งวิ่งไปจะเราจะรู้สึกได้ว่าน้ำมันหยดด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เออ
ไอตัวนี้เป็นผ้าที่มันรักษาอุณหภูมิไว้อาจารย์คือมันรักษาอุณหภูมิของร่างกายมันก็ทำการทดสอบอะผมก็ไปอ่านอ่านดูนะว่าทำไมแพงจังเออก็บอกว่ารักษาอุณหภูมิของคนสวมใส่เนี่ยให้มันอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดตลอดเวลา
อืม
เพื่อให้เป็นอุณหภูมิที่เขาประสิทธิภาพในการออกกำลังกายดีที่สุดมันเถอะแข่งขันก็ได้เปรียบ
อืม หม้อน้ำจะได้ไม่แตก
มันไม่ใช่หมายความว่ามันต้องเย็นตลอดนะ
อืม
ไม่ใช่นะคือมันเก็บอุณหภูมิให้อยู่คงที่
และที่สำคัญคือ
เออ
มันเบามากเสื้อพวก Elite แบบเนี้ย
อืม
มันเบาจริงๆเคลมว่าเบามากเนี่ย
ที่เคลมว่าเบามากเนี่ยใช่ไหม เคลมว่าเบาที่สุดแล้วตอนนี้
เบาที่สุดมันรู้สึกขนาดนั้นไหม
อืม
ผมว่าไม่ไม่รู้สึกหรอก เออ
คือเมื่อมันเบากันหมดแล้วอ่ะมันก็ไม่รู้สึกไง
ใช่ มันไม่รู้สึกไงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกางเกงวิ่งเนาะพูดถึง
อ่าอืม
cspd ละ
อ่าว่ามา
เขาก็มีกางเกง อันนี้ก็อยากจะรีวิวไปเลยแล้วกัน เพราะว่ายังไม่เคยพูดถึง กางเกงเขาก็จะเป็นสไตล์ elite นิดนึง ความยาวรู้สึกจะ สอง นิ้ว เรื่องของ performance ประสิทธิภาพเนี่ย เราคงไม่พูดอะผมว่ามันดีมาก
มันโคตรดีอ่ะคือลองลองแล้วก็ยอมรับยอมรับอืม
อ่า แต่เรื่องหนึ่งที่ถ้ามีทางเลือกได้ในอนาคตนะ
อ่า
คือเรื่องของความยาวขอเหอะ
มันเขินมันเขิน
มันเขิน คือบางทีแบบเราไปวิ่งสุขภาพเฉยๆเนี่ย
อ่า
เราไม่ได้จะไปลงคอร์ดหรืออะไรที่มันเร็วตลอดเวลาบางทีแบบนี้มันก็เขินไปเออ
อ่า อืมอืม อ่า คนที่ไม่เคยใส่สั้นสองนิ้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันสั้นมาก
ใช่ สั้นมากประมาณนี้
นี่สองนิ้วไม่พอแหวกด้วยนี่แหวกด้วยก็
แหวกข้างอีก ผมว่าสาวๆอาจจะชินอะไรอย่างนี้แต่ผู้ชายนะอาจจะไม่ค่อยชิน
อ่า ถูกมันมีซับใน
มีซับใน
พอมีซับในปุ๊บเนี่ยมันหมายความว่าชิ้นนี้ชิ้นเดียว
ใช่
ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยพอมันแบบมันแหวกข้างอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยว่าวิวหน่อย
มีที่เก็บกุญแจนะฮะ
อ่า
ที่เก็บอะไรนิดๆหน่อยๆ
อ่าอ่าอ่าแต่ผมบอกเลยว่าผมเก็บอะไรไม่ได้เลย
เหรียญเหลิน อ๋อ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
จากที่ลองเพราะว่ามันมันช่องมันเล็กมากคือก็ไม่รู้ว่ากุญแจรถมันมีขนาด
มันเล็ก อ๋อ คุณใช้กุญแจรถใหญ่ไง
ไอ้มันก็มาสด้าก็ก็มันก็
<laughs> มันต้องใช้อีโคคาร์เหมือนผมเนี่ย <laughs> เล็ก
ต้องเล็ก เล็กกว่านั้นใส่ได้ใส่ได้
อ่าเล็กๆใช่ใส่ได้
อ่าโอเคไม่หรอกแต่ถ้าเกิดว่าใส่กางเกง
เออ โอเค
elite ขนาดนี้ชุดโหดขนาดนี้ไม่ขอพกอะไรเลยดีกว่า
อ่า อ่า
เบาที่สุดเอ้ย conceptspeed เนี่ยมันมีถุงเท้าด้วยนะถ้าจะพูดถึงถุงเท้าอันนี้เขาก็ทำถุงเท้านะ
อ๋อใช่ใช่ ถุงเท้า
ซึ่งมีทั้งถุงเท้าแบบสำหรับความเร็ว
อืม
แล้วก็มีรองเท้าสำหรับ cushion สำหรับวิ่งยาวด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาภาพลงไปมีถุงเท้าสั้นปึ๊ดสำหรับวิ่งเร็ว
อืม
light light เลย lightweight เลย
อืม
แล้วก็ถุงเท้าตัวยาวสำหรับการ cushion แล้วก็ยังมีถุงเท้าจักรยานอยู่แล้วซึ่งก็ก็ลองดูเดี๋ยวเอาภาพเสียบลงไปให้ดูให้ความรู้สึกของแพงและ
อืม ลองดู
performance ใส่แล้วรู้สึกเฮ้ยกูต้องเร็ววิ่งเร็วขึ้นอะไรเงี้ยความรู้สึกมันจะมาใช่ไหมล่ะมันมันรัดหน่อยๆตึงหน่อยๆบางๆอ่ะความรู้สึกแพงอ่ะ
เออ ใช่ อ่ะ ไหนๆก็พูดถึงเสื้อแบบนี้ละ
อ่ะ
คำถามคือ โอ้โห อยากได้เสื้อคุณภาพ elite แบบนี้
อืม
งานแบบนี้ราคาแบบที่ถูกกว่านี้มีไหม
โอ้โคตรสวยอ่ะ
อ่า ผมจะยกตัวอย่างให้ดู นี่คือเสื้อของ pocari sweat งานเนี่ยก็ถือว่าเนียบเลยนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณดูดีๆเนี่ย
งานดี
เสื้อไม่ต่างจากเสื้อ
งาน
elite
งานงานกาว
นะครับ งานกาวเหมือนกัน ตัดเลเซอร์เหมือนกัน
อืม ดีดี
แต่ว่า
คือตัวนี้มันมากับไอ้แพ็กเกจตอนที่เขาขาย
มิชิเซ็ตเอ่อ
มันก็พันสองพันสามเลยพันสี่
ซึ่งถือว่าถูกมากนะ
ซื้อว่าถูกเพราะมันได้สองตัว
ได้เสื้อสองตัว ได้น้ำโพคารี่อีกประมาณ สามสี่ ขวด แต่ข้อจำกัดของมันก็คืออาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์
อืม
ก็มันก็เป็นโพคารี่อ่ะ
ใช่ดีไซน์ก็เขาก็ขายโฆษณาโพคาริไงอ่าแล้วก็
เออ เขาก็ขายแบรนด์เขาอ่ะเออ
ด้านหลังมันก็ซึ่งมันจะเว้าเยอะหน่อยลองเทียบกับตัวนี้
อืม ใช่เบาเยอะ
อ่าจะเว้าเยอะนิดนึง
fitting อาจจะเห็นไหมมีความหย่อนหย่อน
อ่าใช่ fitting มันยัง
เออ
fitting ยังไม่ perfect อ่ะเออแต่ถามว่าโอเคไหมก็แปดสิบแต้มแล้วอ่ะเอเอ
ใช่ยังไม่ perfect เท่าไหร่ โอ้โหดี
อยู่
ดีมากเลยเนี่ยฮะ ก็เป็นพวกเสื้อวิ่งนะตอนนี้ที่อยากจะมาอัปเดตให้ฟังว่า
ใช่
เฮ้ย มันแตกต่างอะไรกันยังไงเนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะไปลองเลือกซื้อกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ใครสนใจก็ลองดูตามแบรนด์ที่เราได้พูดไป
อืม
จริงๆมีอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยนะลืม
ยอมยอม
ลืม เออไม่ได้ลืมมี นี่อ่ะอีกสักอันนึง
เอาอะไร อ่ะบรู
บรู
บรูนี่ก็คนไทยเหมือนกัน
บรูนี่ก็คนไทยเหมือนกัน แต่ผมว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อ่า
บรูเนี่ยผมชอบตัวเสื้อวิ่งธรรมดาของเขานะ
ที่ไม่ใช่เสื้อกล้ามนี้ใช่ไหมอ่าเป็นเสื้อมีแขน
ที่ไม่ใช่เสื้อกล้ามนี้ ใช่ เพราะผมรู้สึกว่างานเสื้อกล้ามเขาดี ติดนิดนึงตรงที่ว่าเสื้อบลูจะจะเต่อแขนจะเต่อไปนิดนึงซึ่งเป็นเป็น
อ่าอ่าแขนมันแขนมันประมาณอย่างเงี้ย
เออมันจะเป็นดีไซน์ของเขาแหละเข้าใจเออแต่บางทีผมก็อาจจะอยากจะได้ความยาวขึ้นมาอีกนิดนึง
อ่า อ่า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  อืม
คือราคาจะอยู่แบบพันนิดๆ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ แล้วก็งานงานใช้ได้เลย
อืม งานใช้ได้
อ่ะพวกถุงเท้าของเขาเนี่ยโอเค
ใช่บลูดีไซน์มันจะในเมือง
<laughs> ในเมือง
ในเมืองหน่อย
City Run อะไรอย่างเงี้ยเหรอแต่จริงๆเขาก็โฟกัสไปทาง
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย อืม
trail เหมือนกันนะ trail running อะไรเงี้ย
อ่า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 
ลองดูคอลเลกชันใหม่ๆของ brooo ผมว่าก็สวยก็มีพัฒนาการนะครับ
ดูดีใช้ได้
ก็จะสรุปง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าเอาตามกำลังที่มี
ว่า
<laughs> แต่ว่า ของแพง ดีครับ
ดี
ต้องบอกเลยว่าของแพงดีมากแต่ว่าถ้าเราไม่อยากจะลงทุนขนาดนั้น
เออ
เสื้อราคาที่ถูกกว่าก็ใช้ได้เหมือนกัน
ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้แต่มัน
นะครับ ที่อยากจะรีวิว
ส่งผลน่ะ
ส่งผล
มันส่งผลกับจิตใจเว้ยอาจารย์คือเสื้อบางตัวที่สมมุติว่าอ่าอ่าของทีมเราอย่างนี้ใช่ไหมทีมนั้นทีมนี้เวลาเราทำออกมาใช่ไหม
อืม อืม
เราก็อยากใส่เสื้อของทีมเราแหละ
ใช่
แต่เว้ยต้องบอกเลยว่าบางครั้งวิ่งวิ่งไปมันเอียงซ้ายเอียงขวามันมันส่งผลต่อรูป <laughs> เออรูปมันไม่สวย
เออ
คือมันก็โอเคแหละแต่วิ่งไปมันต้องมาจับไงมันแม่นิดนึงไงเออคือตอนเราวางแผนตัดกันในทีมอ่ะก็วางแผนดีอยู่แต่พอเอาออกมาปุ๊บคือเอาง่ายๆเรื่อง
เออ เออ อืม
material วัสดุศาสตร์เราก็ไม่มีความรู้ไงอาจารย์ว่ามันร้อนมันเย็นมันเปียกแล้วมันจะทำเป็นยังไง
อ่า อ่า
เราก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นไงก็มืออาชีพเขาก็เขาเขารู้ไง
อืม เขารู้ไงเขาทำมานาน
ใช่
เออ พวกเสื้อ elite เขาทำมานานเขาก็รู้ว่า
ใช่ อ่า อ่า
ต้องปรับแต่งยังไง
อ่าแล้วครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเพื่อนๆมีมีแบรนด์ไหนที่แบบว่าเอ้ยอยากจะแนะนำ
อืม
ว่าเอ้ยอันนี้ก็ดีนะใส่เหมือนกันหรือว่าอันนี้โคตรแจ่มหรือว่าสุดยอดมันต้องตัวนี้มีเงินทดเยอะๆเลยซื้ออันนี้ดีกว่าหรือว่าถ้าไม่มีเงินอันนี้เออลองลอง
หรือเสื้อโปรดของเพื่อนๆเป็นตัวไหน
เออลองแนะนำมา
โพสต์มาโชว์หน่อย
ในใช่ใช่ใช่
เออ คอมเมนต์มาหน่อยว่าเนี่ยตัวโปรดเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ราคาไม่แพงหรอกแต่ตัวเนี้ยต้องใส่แข่งอะไรเงี้ย
เอออะไรประมาณนั้น
คอมเมนต์มา
อะไรประมาณนั้น
<laughs> วันนี้ก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องเสื้อ
อืม
วิ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามกับพวกเรา where to run นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ